ใช้ระบบ
ปิดซิม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับซิม
ว่าไงครับคุณอาร์มสวัสดีครับคุณอาร์ม
ปิดซิมเขาปิดอยู่แล้ว
ดีครับ
ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่มันต้องใส่แบบนี้อ่ะ
What the heck
เนี่ยครับมาสวัสดีครับมาพบกับผมมาเดฟ
โอเค
FLUK พีทีวีล่ะ อามแล้ว อามแล้ว
สวัสดีครับ
อามแล้ว
ผมทีสายย่อนะครับ
ตูนลงแม่งขึ้นอีก
แล้วมันจะลงหาห้องอ่ะ
เฮ้ยเราทำบ้านลอยฟ้าไหม
เฮ้ย มีกล่องหีบไหม
อามอามเราทำบ้านแบบนี้ไหม
ไหนไหนไหน
เนี่ยแบบเนี้ยแหละที่อามทำอยู่เนี่ยอามทำแบบเนี้ยแล้วเราก็ต่อไปอีกอ่ะ
เออ โอเคครับ
อ่ะแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย
อามยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเออใช่
สวัสดีครับ พบกับอาร์มกันอีกเออแนะนำตัวไปแล้วนี่
เออแค่ตัดต่ออยู่
เออแค่ตัดต่อโอเคครับวันนี้นะครับอาร์มก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ
แต่ตอนนี้รู้ไหมทำไมถึงสงสัยว่าทำไมบล็อกถึงเยอะเหลือเกิน
ใช่
เพราะตอนเข้ามามันลืมปรับนะครับ
คุณอาร์มลืมปรับ
แล้วมันก็มาปรับข้างในครับแล้วพอผมก็มีบล็อกเยอะมันก็มีบล็อกเยอะครับ
ครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะอย่าหาว่าพี่ขี้โกงนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ๊ย
เอ้า
โทษครับดีนะกดย่อไว้
อ้าว
เอา
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทำมันนี้เอง
บอ
ทีมึงไปทำอะไรอยู่อ่ะ
What the hell
มึงไปหาค่าบัวไป
มานี่เลยนะ
เฮ้ยแกะแกะแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เฮ้ยแกะแกะเฮ้ย
ครับ
แกะ ว่าไงครับคุณแกะ
มาเลยแกะ
เฮ้ย เอามาเกียน
เอามาเยอะๆมันจะค่ำแล้วครับ
แล้วแต่ เอาเป็นหกอันอะ
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
มีหนึ่งอันอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยวเขาไปช่วย
หนึ่ง สองสาม
What the heck
หนึ่งสองสาม หินหมดชิปหายแล้ว
เอ็งทำอะไรอยู่เหรออาม
ชิบหายแล้วแม่งไม่มีแกะ
กำลังทำอาวุธให้ทุกคนอยู่ครับ
หนึ่งสองสามเขาก็ทำอยู่เนี่ย
เฮ้ย เจอแล้วเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว
เขาทำดาบให้ทุกคนนะ
เออเขาก็ทำดาบให้ทุกคน
อ้าว
สวยแหละ
สวยแล้วไงล่ะ
ระวังไว้
ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร เฮ้ย
What the heck มาแล้ว What the heck
เดี๋ยวเขาเอ้ยเหมือนเหมือนฉับเหมือนหมู่บ้านเลยวะไม่ใช่
มันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะเดินหาหมู่บ้านกันนะครับ
แล้วกูได้เนื้อหมู
อืมไปไหนกูกดอ้าวไม่ได้เหรอ
ไป จะมืดแล้วเนี่ย
What the heck
เราจะทำบ้านให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
จริงไหม
จริงสิ
นี่คือแท่นเปิดตัวของเรานะครับ
ใช่ครับก็ทำมาเป็นบ้านเลย
สัตว์ผมแปะดูดแน่เอ้ย เอากระจกก่อน เอากระจกนี่ทรายครับไม่ใช่ เอ้ยทำกรวดอันนั้นหน่อย เนี่ย
เฮ้ยเราไปหาแกะกันเถอะ
What the heck
เฮ้ยให้อามันสร้างบ้านอยู่เราไปหาแกะกันเถอะที ทีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มมาขุดทรายตรงนี้นะเว้ย
ผมเป็นนักออกแบบครับ
คุณอาร์มครับ มาขุดทรายตรงนี้ด้วย
ครับ
เฮ้ยเราต้องปักท็อตมาด้วยว่าตรงไหนเป็นบ้านเรา ถ้ามาไกลแล้วเราก็ทำสัญ สัญลักษณ์
What the เฮ้ยรอกูด้วยดิ
กูกลับบ้านอยู่เนี่ย
เอากูไปแล้วเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูปักท็อตมาเวลามาจะได้จำทางได้
ลงเหมืองดีกว่าเว้ย
ไม่หาแกะมาทำก่อนเลยอันนี้ขนแกะ
เออหาอยู่หาอยู่ เดี๋ยวแรกเลยเนี่ย
เราไปด้วยกันไง
แล้วมึงอยู่ไหนน่ะ
เนี่ยข้างบนเนี่ย
เออแล้วมึงเมื่อไหร่จะมา กูรอมึงอยู่เนี่ย
ลองไหนกูก็อยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เนี่ย กูอยู่ตรงนี้มาทางนี้
What the heck เฮ้ยอยู่ไหน
นี่
What the heck dude
ไหนวะอ๋อนู่น เจ้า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  What the fuck
แอบ
เฮ้ยถ้าถ้าท็อตมึงยังเหลือมึงก็เอาท็อตมาปัก
you เฮ้ยกูไม่มีทอสไอสัตว์
เอ้าทำไมไม่มี
ไม่รู้
อ๋อ แสดงว่าตอนเริ่มมามึงก็ไม่มีของอะไรเลยนี่ที
อืม
ทอดล่อนหุ่น
เอ้ยนี่ไงแกไอสัตว์รอยเหี้ยอะไรล่ะ
ทอดล่อง
มึงก็เอาเลย กูได้แต่แกะดำไอ้เหี้ยแกะเทาอันนี้แกะเทา
What the heck กูว่ากูเอาแกะขาวดีกว่าไหม
อืม
ว่าไงครับคุณแกะอ้าววิ่งหนีไปไหนล่ะมึงอ่ะ
มีแกะขาวไหม
วิ่งหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยได้เตียงหนึ่งแล้วเฮ้ย
นะ
ได้เตียงหนึ่งละ
อืม
โอเค ไปจะมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยใกล้มืดแล้วอ่ะ
อยู่ไหนเหรอ
กลับบ้านกันดีไหมเนี่ย
ฟุกฟุกลงเหมืองปะ
เดี๋ยวดี
เนี่ยเหมืองเนี่ย
โอ้จะทิ้งกันแบบนี้เหรอ
part หน้าค่อยลง จะทิ้งกันเดี๋ยวเราแค่มาหาขนแกะกันตอนเนี้ย ตอนนี้เราขาดแคลนแกะ
เดี๋ยวได้ได้อันหนึ่งนี่เอ้ยได้
ได้เตียงหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
เออได้เตียงหนึ่งเลย
โอ้ย แบต
What the
เหี่ยว
แบตรถช้ามาก
อ้าวทีมึงอยู่ไหนนะ
โอ้ยจะมืดแล้วบอกไว้ก่อน
ทีมึงไปนู่นแล้วเนี่ย
ไม่เห็นกูไหม
กูเห็นมึงแล้ว
กูค้าง
วางสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหม
อืมเขาวางท็อตไว้อยู่
จะตาม ไป
What the heck กูเห็นมึงอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยกูวางเหี้ยอะไรไป
เขาวางไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วนะ
เออ
มาทีกลับบ้านก่อนเร็วๆ
แหลกมาก
พังกลับเลยเนี่ยอ้ามอย่าเพิ่งตาม้มา
แล วไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 ไปแล้วเด้อ
อ่ะไม่ได้เปิดประตูไว้
อามทอดแดงเหลือกี่
สามสิบแปด
เขาเหลือสิบสอง
ข้าไม่รู้อ่ะข้ามีท็อตไหมที่จริงข้าได้ของอ่ะแต่ข้าไม่ได้ดู
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงแกะนี่ไงแกะ
เดี๋ยวเข้าประตู
ไหนเออไปเอาอีกเลย
ได้ได้ประมาณเตียงครึ่งละ
เออ
อ๋อเยี่ยกูมึงมันนี่กูทำไม น่ะ
เออ
น่ะเห็นไหมโอ้กูจะฟันแล้วมึงมาเนี่ย
ก็ ก็แกะมันตายแล้วอ่ะ
แล้วมึงวิ่งมาเก็บแล้วกูก็ฟันอยู่อ่ะ
ตอนนั้นกูฟันขะกูฟันมันตายตัวละ มึงอะฟันแต่กู
ไม่ใช่กูฟันมันตายแล้วมึงก็วิ่งมาเก็บ
มั่วกูฟันชัดเลยกูอยู่หน้ามึง
กูก็ฟัน
มึงก็ฟันกู เฮ้ยเราอยู่คนละบ้านไหม ไม่เป็นไรเออเราอยู่คนละบ้านแต่แต่เวลามามาหากันได้
เออ นี่กูได้ที่นอนหนึ่งอะ
โอ้ย นอนสามคนยังนอนไม่ได้เลย
กูได้ที่นอนหนึ่งแล้ว
บ้านไม้นะเว้ยเหมือนเดิมอ่ะ
อือฮะ
บ้านกูจะอยู่ตรงนี้
บ้านกูอยู่ตรงนี้เลย What the heck
ขอด้วยเด้อขอทรัพยากรด้วยเพราะว่าขัดใจเหลือเกิน
แล้วทรัพยากรนี้หายไปไหนล่ะ
เน็ตจะเสียแล้วเล่นหลายโพด
อู้มันไม่เกี่ยวดอกปู
มันจะไม่เกี่ยวหรอกมันไม่ได้หยุดไง
งั้นอามก็
เน็ตจะเสียเหรอ
งั้นอามก็ไปบ้านค่ะ
เน็ตไม่มีวันเสีย
ทำไมจะไม่มีวันเสีย
ครูอามเปิดทั้งคืนโอ้แม่
เกี่ยวอะไรก็กลัวอาร์มอ่ะ
แล้วก็มันก็คือกันก็ติดเน็ตคือกัน ครูอามก็ติดเน็ตทรูคือกัน
เอาก็ติด
เปิดยี่ตลอดทุกวันอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาก็เปิดอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ปิดเลย เขาลืมปิด
ด้วยฟุก ฟุกมึงได้กี่เตียงละ
กูได้แค่เตียงเดียวได้ขนแกะอันเดียวเนี่ย ยังไม่ได้เตียงเลยแหละ
ได้เตียงหนึ่งละ กูได้เตียงละ
บ้านกูไม่ต้องใหญ่มากแค่พออยู่รอด
อันนี้บ้านนี่เนี่ย บ้านเองอยู่ข้างบนนี่นะ
นี่ก็พออยู่รอด
ใช่ แค่เอาแค่พออยู่รอดเดี๋ยวเราค่อยไปทำใหญ่กว่านี้
อืม หาอะไรวะจำไม่ได้ละ เจ้าอะไรวะ อ๋อพวกเออ กูนี่ สมองสมึงไปแล้ว สมิงสมอง
สมองเสมอ
แล้วเราก็ไปหาไม้ต่อ เพราะไม้ไม่เพียงพอ ไม่แค่กองเดียวเอง บ้าน
วัด
เอาสักขนาดนี้พอ ไอ้ว่าบ้านเขาใหญ่ไหม เองว่าบ้านเขาใหญ่ไหม
ก็โอเคอยู่นะ
ก็จะทำประมาณนี้ แต่ไม้เขาไม่พอ ยังได้เปิดโหมดซอมบี้ไหม
เปิด
เออเปิดอยู่
เออ เฮ้ย ซอมบี้ ใช่ไหม อะไรวะ ไก่ โอ้ <laughs> เห็น เห็น เห็นไก่เป็นซอมบี้ เฮ้ย เขามีเมล็ดพันธุ์แล้วว่ะ อ้าว ไม่ หมด ไม้เขาหมดแล้ว
เขานั่งอย่างนี้บ้า
ทีไม้หมดยัง
จะหมดแล้วเนี่ย
ไม้หมดแล้ว
สูอย่าใส่เปลืองกันหลาย
อ้าว จริงๆเนี่ย
เด้อเด้อเด้อ
บ้านอาเป็นหินนี่หว่า
ไม่ต้องเอาใหญ่
เออ
จุบ
มาก เอาพออยู่รอด
เฮ้ย งั้นเขาก็เอากระต๊อบก่อนแป๊บนึง งั้นเขาก็ขอเอาแค่นี้ก่อน คอยดูกระต๊อบ ทำไมต้องเอาใหญ่มากใช่ไหม
อยากได้ไม้อ่ะ
โอ้ no พี่ยังไม่เช้าเลยนะเฟ้ย
กลัวเฮียเลย
อ่ะงั้นก็ไปโหลด
กินนี่ creeper ระเบิดหลังมันเนี่ย
กลัวเหี้ยอะไร creeper ระเบิดแล้วนะ เออกลัวเหี้ยอะไรแค่ creeper เอง
กูก็กูไม่เห็นกลัวเลย
เออแล้วมึงมาบอกพวกกูทำไม
กูบอกเฉยๆทำไม
ไม่มีอะไรหรอก
แบตจะหมดแล้ว
แบบก็เหมือนกัน อืมอ้าวไอทีชาร์จอยู่เอาไปชาร์จก่อนเลย
ที่แบตแกเหลือเท่าไหร่แบตมึงเหลือเท่าไหร่
หาขุดทรายก่อนดีกว่า
ที่แบตมึงอยู่เหลือเท่าไหร่
ไม่รู้ มันดูไม่ได้
อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> เอามาดูกูขังตัวเองออกมาดู
เอาทำ pickaxe ดิ
ทำแล้วแค่ให้อาร์มออกมาดูก่อนแล้วกูขังตัวเองยังไง
ครับเราเผากัน
อ้าว อาร์มยังไม่ออกมา
ครับเราเผาแป๊บนึง
หวัดดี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 เอ้ยเฮ้ยคนมัน
ได้แล้ว
ทราย
พวกเองหาทรายไปทำกระจกกันดิ
เดี๋ยวดิ อาร์มเห็นไหม ชื่อชื่อชื่อ ลองเข้ามาในบ้านก็ดิ เอาอาร์มไปไหนอะ
ตรงนี้ต้องการไม้มากอะ
อาร์มเข้ามาหาเขาหน่อย
ค้างเหรอพี่
อาร์มเข้ามาหาเขาหน่อย
โอเคเอา ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย <laughs> เขาขังตัวเอง
เดี๋ยวที่ขุดไปไหม
<laughs>
อามีไม้ไหม
ไม่มี
มีไม้แบบเนี้ย
มีมีแค่นี้
ไม่ใช่ไม้แบบนั้น
อืม
ไม้แบบนั้น
บอกแล้ว มันก็ไม่ต้องใหญ่มาก
ไปสร้างรวมกันได้ไหมวะเนี่ยอันเนี้ย
อยากให้คลิป เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้ไม้อันเนี้ย
แล้วแต่ดี ว่าน้องใคร
ตัดไม้ดีกว่า กูก็มีขวานอยู่เนี่ย ขวาน
เตาเตาเผาเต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 าเผา อือหือไม่มี อืมเอาต้นไม้มาเผาเลยเนาะ นี่ ทำไม ถ้าถามว่าเล่นแบบนี้แล้วทำไมไม่ stream สดเลย คือผม stream ไม่ได้นะครับ เพราะไม่ค่อยพูดอะไร
อืม โอ้ยก็อันนี้ก็สิบสามนาทีแล้วขอไปด้วยนะคะทุกคน
อืม ผมสิบสองแล้วนะครับ
ที่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ปึ๊บขึ้นไอ้ ปึ๊บลง ปึ๊บเข้าอีก โอ้ยซอมบี้อ๋อไก่
บ้านผมก็ ไม่ต้องเวอร์วังอลังการมากนะ
ชึบไม่แย่งไม้ไอทีอ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยฟุก แม่ง
กูบอกว่าจะไม่แย่งไม้ไอที แต่มันก็ยังจะไปถูก อ้าวไหนว่าไม้ไอที
กูกูอุตส่าห์จะไปทำบ้าน
ชึบเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรสดี
เอ้าก็ตอนนั้น ก็ตอนนั้นกูวิ่งมา เอ๊ะไม่แย่งไม้ไอที แล้วแล้วมันก็วิ่งมา แล้วมันก็แย่งเลย
ตาตาเขากระตุกข้างซ้ายข้างซ้ายว่ะแกเอาแม่ข้างขวาว่ะ
หัวลายซ้ายดี
มันไม่ให้กระตุกข้างนี้เออข้างนี้ข้างซ้าย
ทางซ้ายดี
หัวลายซ้ายดี
ซ้ายดี
เองจะโชคดีขึ้นไหม
จะดีอ๋อได้โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ถึงว่าโชคดีแล้ว
ไม่ใช่ ถึงค่ะโชคร้ายชอบกระตุกข้างขวา
ค่าปานกลาง เพราะไม่กระตุกเลย <laughs> อะไรเหรอ
เอ๊ะ โอ้
อะไรเหรอที
ว่าจะวิ่งมาตัดไม้ตรงนั้น
กูปักตั้งแต่นานแล้วไอ้ทีเนี่ย
เจอของอร่อยเจอของอร่อย
อืมเอาไม้อะไรดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นกูใช้ไม้ เฮ้ยกูไม่ได้ใช้ไม้โอ๊กว่ะอันนั้นน่ะ
ออกล่าคนแล้ว
อ้าวออกล่าคน ไม่อะมันจะฆ่าเรา
พูดเล่น <laughs> เฮ้ยปีนเถาวัลย์เล่นดีกว่า
เฮ้ยกูจะตัดไม้ไม่ใช่มาปีเถาวัลย์เล่น น่าเกิดหมดซอมบี้จริงไหม
เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
สงสัยว่าเราปักปักท็อตไว้มั้งมันเลยไม่เกิด ทำไมซอมบี้ถึงกลัวท็อต
เออ
เพราะมันเหมือนแสงสว่างของอาทิตย์
มันใช่ไหมโอ๊กเหรอ
ก็นี่ไงไม้โอ๊ก
ไม่ใช่ไม้ธรรมดา
เราจะทำการเผาดีไหมเนี่ย
ก็เนี่ยที่กูตัดอยู่เนี่ย นี่ก็ไม้โอ๊ก
มันเป็นไม้โอ๊กดำกูต้องการไม้โอ๊กธรรมดา
ใคร ใครใช้ใครใครใช้บ้านไม้ระวัง
ก็เนี่ยโอ๊กธรรมดา
ใครใช้บ้านไม้ระวังนะครับ
อ่า
ซอมบี้โดนไฟไหม้แล้วเราเดินมาบ้านแล้วทีนี้บ้านก็ถูกสะเก็ดไฟซอมบี้
โอ้เขายังมีบ้านน้อยอยู่ในบ้านบ้านไม้อีก
แล้วทีนี้
ไอที่อะบ้านเต็มเลย
เสร็จแล้ว
ตัวอะไรวะ
อ่ะบ้านก็บ้านไหม้ก็เสียไปเปล่าๆเดี๋ยวเนาะ
เออ
มันมีหินอยู่เต็มๆเลยเหรอ
เดี๋ยวไปขุดทรายกัน
อืม
ลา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 
ได้ยังวะ คงจะได้แล้วแหละ กระจก จกได้สี่อัน วางเลยกระจกได้สี่อันสองสาม
ใส่ให้จบ
สี่นี่ครบ สี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้า อือหือสีไม่เข้ากันนี่ถือว่าเป็นงานศิลปะบางอย่าง
เอิญดูอะไรดีๆหน่อยสิ
เนี่ยแกะเนี่ยเดินไปบ้านแล้วน่ะ ใครเอาก็เอาเด้อ เนี่ยไม่เห็นมีใครเอาเลย
ขอหน่อย
ไหนวะ
อยู่บ้านนั่นแหละ
ขอหน่อยขอหน่อย
อ้าวหาย เฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิ้ล ที่ที่
ต้นไม้ที่กูตัดนี่นะ
ก็ใช่ไง
อุ้ยเชี่ยมาแย่งกูอีกแล้ว เฮ้ยกูปลูกต้นไม้เองดีกว่าเว้ย อย่ามาแย่งต้นไม้กูบ้าง
เฮ้ยกูตกกูปลูกไม้โอ๊กเอ้ยไม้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 เบิร์ด เอ้ยไม้โอ๊ก ตรงนี้ดีกว่า
กูปลูกไม้โอ้ โอ้
ไปปลูก ไปตัดไม้
เราต้องรีบเราต้องมาเล่นกันบ่อยๆนะเว้ยถ้าแบบเนี้ย
เราเล่นธรรมดา
ไม่งั้นของมันจะรี
อืม
นี่ ปลูกไว้แล้ว
เออเออเออเหี้ยแหลกแหลกแหลก What the fuck
เป็นไงเจอ creeper หรือว่าอะไร
ไม่เห็นเจออะไรเลย
อ้าว ครับ
ปิดเน็ตเลยไหม
ไม่
เออ จะได้ปิด
ไม่ครับ
โอ้เดี๋ยวเราเชื่อมต่อ hotspot ได้ อย่าลืมสิทุกคน
งั้นก็ไปบ้านเขาดิ ถ้าปิดเน็ตงั้นก็ไปบ้านเขาเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เออพี่หมูอยู่บ้าน สู อืม
What
What the hell?
What the heck
What the hell?
เจอหลายนะ
อืมจอพวกนั้นมันไปทำอะไรกันอยู่วะ อามไปไหนไกลแท้ อ๋ออยู่บนบ้านนี่เอง <laughs> เฮ้ยถวัน วินถวันเล่นด้วย นี่ปีนแล้วถวัน ถวัน อืมแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ใครจะเอาเตียงนอน
ไม่
เขาไปฆ่าแกะมาได้หกตัว
เขาขออันหนึ่ง
อ่ะ
อันเดียวพอ
ที่ ได้เตียงนอนยัง
ได้แล้วมันได้ตั้งนานแล้ว
แล้ว
โอเคอ่ะ วางไว้แล้ว
ฟังไว้ในบ้านเขาน่ะ
ได้เตียงนอนแล้ว
อ้าวแล้วอาร์มแม่ง โอ้โหข้าข้ากำลังต่อนี่เลยอ่ะละ อืม อะไรนะครับ
ทีมสร้างบ้านใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ ไม่ แม่งใช้บล็อกหกสิบสี่อันนะคิดคิดดู บ้านหลังกระเปียกเนี่ย
บ้านหลังก็ปิด
ใช้บล็อกหกสิบสี่อันเลย
เนี่ยครบแล้วนะ นะ
ยัง
อ๋อมันอะไรนักหนาวะ
คนใหญ่เอื้อนตะไกย่างตะกะ
อ้าว
อันตะกี แก้วมันนี่ What the heck
นี่ไว้นี่ดี กว่า
What the heck dude
นครใหญ่เมืองใจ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  มันศักดิ์ศรี แก้วมันนี่
เขาว่าของเขาใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง
ใหญ่เหรอ เออวัวใหญ่ไอ้เหี้ยแม่งหลักสีนั่นเลย
อืมฮึ ฮึ แฮ่ ได้อย่างเงี้ยแหละ
อาเขาทำบ้าน
ทำอะไรเหรอ
บ้านใหญ่
อ้าววัวอย่าเข้า เข้ามึงก็ตายสิครับ อยากเข้าใช่ไหมอยากเข้านักใช่ไหม อยากเข้านักใช่ไหม ฆ่าแม่ง อ้าวปิดอีก โอ้ยซ้ายได้ยัง
เออ บักหมด กุดกุดกุ ขุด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 
อืมได้แล้ว
What the heck ทุกคนถ่ายคลิปอยู่ไหม
ใช่ครับ แต่แค่ไม่ได้พูดแค่นั้นเอง
เอ่อตอนนี้ผมยกเลิกการถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่า
อันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ part หน้าขอ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ค่อยใหม่นะครับ
กี่นาทีแล้วเนี่ย